สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กนะทุกคนจะเป็นรุ่นแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวแกะให้ดูนะน้ำหนักค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ฟืบนี่ออกมาแล้วนะครับมีโหนี่มีที่ขันมาให้ด้วยนะครับ ฟืบออกมาแล้วเนี่ยโหใหญ่ดีนะนี้จะเป็นตัวชุดเป็นน่าจะเป็นสติกเกอร์แบบโฟมเอาไว้รอง บริเวณฐานมันนะครับกันลื่นนี่ เป็นแท่งแบบนี้นะแบบหมุนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกขึ้นมาดูฟืบโอ้โหแข็งแรงดีมาก ปึ๊บนี่หมุนได้ด้วยนะครับโอ้โหตัวหมุนจะเป็นแบบแก๊กแก๊กแก๊กหน่อยนะ โอ้ยแข็งแรงดีมากเลย อันนี้ยกขึ้นมาอย่างเงี้ยปึ๊บ อย่างเงี้ยตั้งดีได้แข็งแรงดี นี่นะครับ ยกสูงประมาณขนาดนี้โอ้โหใหญ่ดีมากนะครับแล้วก็หนักดีทีเดียวเลยฐานเถิน แข็งแรงดีมากนะครับตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวต้องมาติดไอ้สติกเกอร์โฟมตรงนี้นะครับมันจะวางติดอยู่ในตำแหน่งต่างๆ เพื่อเอาไว้ ลดแรงเสียดทานลดการเกิดร่องรอยต่างๆเวลาที่เราวางโน้ตบุ๊กหรือว่า Tablet ต่างๆนะครับผม เนี่ยแข็งแรงดีนะครับแข็งแรงดีวางแบบนี้สบายเลยนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบนะความชันความอะไรต่างๆแล้วแต่ เดี๋ยวไปลองใช้กันดูนะครับ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ทั้งหมดก่อนว่ามันติดตรงไหนบ้างนะทุกคน อันนี้น่าจะติด2ฝั่งนี้นะครับมันจะมีอันยาวอยู่อย่างนี้เห็นไหมแกะออกมาได้เลยนี่น่าจะติด2ฝั่งตรงนี้ ติดน่าจะติดตำแหน่งนี้นะครับนี่ และอาจจะต้องมีตรงนี้ด้วยเพื่อลองเดี๋ยวดูในรูปก่อนทุกคนว่าเขาติดตรงไหนมั่งนะผมก็เอามาติดตรงนี้ดีกว่านะติดทางด้านล่างตรงนี้นะครับนี่ติดทางด้านล่างตรงนี้เราวางลงมาจะได้มีตรงนี้รองรับหน่อยนึงนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะติด มันจะมีกลมๆอีก4อันตรงนี้นะน่าจะติดมุม4มุมนี้นะครับกันลื่นกันลื่นทุกคนถ้าติดแล้วไม่ชอบก็เอาออกได้นะครับ เพราะว่าโต๊ะสถานที่ที่ไปวางบางที่นะมันลื่นจริงนะถ้าเกิดว่าเอาพวกนี้ไปวาง โอเคได้แล้วนะครับแค่นี้เองโอ้แต่ดูแข็งแรงดีมากเลยทุกคนตัดสินใจถูกนะครับ หรือผมอยากได้แบบที่มันแข็งแรงแบบนี้คือจริงๆไม่ได้มาวางโน้ตบุ๊กหรอกผมเอามาวางจอวาดรูป <laughs> อันนี้มันแค่200กว่าบาทเองนะทุกคนใช้ได้นะครับนี่นะครับถ้าต้องการเพิ่มความแข็งแรงเนี่ยเพิ่มความแน่นเนี่ยเอาเนี่ยเขาให้ที่ขันมานะครับถ้าเกิดว่าต้องการแบบล็อกเลยให้มันแน่นเลยนะครับเราก็ขันเข้าไปเลยเนี่ยมันจะแน่นปึ๊กเลยนะครับโอ้ยสบายเลยทีนี้นะครับเดี๋ยวเอาลองเอาโน้ตบุ๊กมาวางให้ดูนะครับเดี๋ยวมาลองวางโน้ตบุ๊กกันดูนะทุกคนไอตัวนี้ก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่นะคือบางทีเนี่ยพอเราหมุนเข้าหมุนออกบ่อยๆยกขึ้นยกลงบ่อยๆนะครับ มันหลวมได้เหมือนกันนะไอ้พวกน็อตพวกนี้นะครับเพราะนั้นถ้าเราจะวางตำแหน่งแล้วก็ลองเอาตัวเนี้ย ที่เอาให้มาเนี่ยขันกวดเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อความแน่นโหเนี่ยแค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับแต่ไม่ต้องถึงขั้นแบบโอ้โหแน่นกันจนแบบ หมุนกันจนตัวโยกอะไรงั้นนะเอาแค่ให้มันตึงๆนะครับแค่นี้ก็โหปึกแล้วนะครับแทบจะกดไม่ลงเลย สบายแล้วทีนี้นะครับเพิ่มโอ้โหยกสูงได้แบบสบายมากเลยนี่ทุกคนโอ้โหนิ่งเลยทีนี้นิ่งเลยนะครับรับน้ำหนักดีอยู่นะดูเข้าทางค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะสำหรับใครที่ต้องการยกให้ตัว Notebook มันสูงขึ้นแล้วก็หมุนมุมได้ปรับมุมได้ตามต้องการเลยทีเดียวนะ200 กว่าบาทเองนะถูกดีนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมจะซื้อใหม่ๆเนี่ย เมื่อประมาณปีที่แล้วมั้งตอนดูใหม่ๆเนี่ยโหประมาณ ถ้าแบบสำหรับวาง Notebook นี่น่าจะประมาณ 400-500 เลยนะครับเดี๋ยวนี้เหลือ200 กว่าบาทแล้ว เนี่ยแล้วแข็งแรงดีด้วยไม่ร้อนด้วยนะครับด้านหลังนี่โล่งนะครับแข็งแรงแข็งแรงดีอยู่ใช้ได้นะครับนี่ แล้วเดี๋ยวผมเอาไปวางไอ้นี่ตัวจอวาดรูปทุกคนใช้ได้นะครับ200 กว่าบาทเองวาง Tablet อันใหญ่ๆก็ได้นะครับวาง Tablet วาง Notebook นี่คือสบายเลยคือวัตถุประสงค์เนี้ยสำหรับวาง Notebook นะมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับโอเคอยู่อ่ะปรับมุมได้ตามต้องการหมุนได้นะครับแข็งแรงดีหน้าตรงนี้24นะครับความยาวตรงนี้24คูณ21เซนเลยนะครับใช้ได้ตัวนี้หน้าฐานตรงนี้24นะ24ด้านตั้งแบบนี้21นะครับผม24คูณ21ใหญ่ดีทีเดียวนะครับแล้วก็มาดูฐานตัวฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ19นะครับประมาณ19คูณ24เหมือนกันตัวฐานเขานะครับ19คูณ24โอ้ใหญ่แข็งแรงวาง Notebook ดูแล้วใช้ได้เลยนะครับแน่นแข็งแรงดีมากถ้าหมุนเข้าหมุนออกเนี่ยบางทีเรายกเข้ายกออกบ่อยๆอ่ะบางทีน็อตมันอาจจะอันนั้นออกมาได้ไงตัวนี้อย่าให้หายนะครับเอาไว้สำหรับเพิ่มความแข็งแรงของจุดหมุนตรงนี้ต้องบีบขันเข้าไปหน่อยนะถ้ามันเกิดหมุนไปหมุนมายกขึ้นยกลงบ่อยๆแล้วมันเกิดหลวมอะไรเงี้ยโอเคใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงดีสวยดีมากเลยอ่ะประมาณนี้200กว่าบาทเองนะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเป็นแท่นวาง Notebook ทุกคนพับเก็บได้แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กอย่างดีนะครับแข็งแรงดีมากด้านหลังโป่งนะแต่ไม่มีพัดลมนะครับราคาก็เลยจะถูกหน่อยแค่200กว่าบาทแต่ถ้าถามถึงความแข็งแรงเนี้ยโอเคผ่านนะครับใช้ได้แข็งแรงดีปะแข็งแรงดีมากๆเลยนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะทุกคนตัวนี้จะเป็นแท่นวาง Notebook นะครับแบบอลูมิเนียมมีสีเป็นสีบรอนซ์กับสีดำมั้งนะครับแล้วก็จะมีตอนนี้มัน200หน่อยๆใช่ไหมจะมีรุ่นที่มันเล็กกว่านี้มันจะเป็นขาตั้งฝั่งเดียวอ่ะเอาไว้วาง Tablet ได้ทุกคนไม่ได้หนักมากคือ Notebook มันจะหนักกว่า Tablet หน่อยไง นั้นก็ประมาณ100กว่าบาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการความแข็งแรงวาง Notebook จริงๆเนี่ยใช้เป็นรุ่นนี้ดีกว่าที่เป็นขา2ฝั่งแบบนี้มีตัวขันเพิ่มความแข็งแรงให้นะครับประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ